สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผม วันนี้ก็ พามาแปลงถั่วนะครับผม นอกจากแปลงถั่วแล้วนะครับผม นี่อายุได้15วันแล้วครับผม กำลัง15วันนี้ก็ กำลังนี่นะครับผม กำลังแตกยอดกำลัง เคลียร์กำลังติด ค้างนะครับค้างตะข่ายนะครับผม ครับวันนี้ก็ นอกจากจะพามาดู แปลงถั่วฝักยาวนะครับอายุ15วันก็ประมาณนี้นะครับผม ที่จะบอกอีกอย่างนะครับผมแปลงถั่ว นะครับผม ที่อายุได้15วันที่มัน แตกยอดกำลังขึ้นค้างตะข่ายอย่างนี้นะครับผม สิ่งที่สำคัญนะครับผมสำคัญมากเลย นะครับถ้าเรา รู้เท่าไม่ถึงการนะครับผม การฉีดยาฆ่าแมลงนะครับผม ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราจะป้องกันการแพร่ระบาดของ พวก หนอนพวกตั๊กแตนพวกเพลี้ยนะครับผม แต่ส่วนพวกหนอนนะครับ ตั๊กแตนก็ มันยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ยังไม่อันตรายเหมือนกับเพลี้ยนะครับผมถ้าเพลี้ยลงนี้นะครับผมมันจะมีผลต่อผลผลิตนะครับผมซึ่งที่เราจะ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวช่วง อายุได้15วันนะครับเราต้องคุมพวกยาฆ่าแมลงนะครับฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 วันแล้วก็ฉีดอีกครั้งนะครับผม นะเพราะว่าพวกเพลี้ยพวกอะไรนะครับพวก หนอนนี่มันจะออกตอนกลางคืนนะครับหากินพวกหนอนตั๊กแตนอะไรเงี้ย นี่นะครับผล ผมพามาดูนี่นะครับนี่คือผลงานของเพลี้ยนะครับผม ส่วนมากมันจะเนี่ยนะครับผมมัน อยู่ใต้ใบนะครับผมมันจะกินอยู่ใต้ใบเวลาฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะครับผม ถ้าเราเดินฉีดเร็วนะครับผมก็ตัวยามันอาจจะไม่กระจายไป ถูก ใต้ใบนะครับผมก็ค่อยๆฉีดนะครับผมนะ อย่าใจร้อนนะครับผมเพราะว่าพวกเพลี้ยนี้มัน อันตรายนะครับนะ มันจะเป็นผลต่อผลผลิตของเรานะครับ นะ ก็ช่วงอายุ15วันนะครับเพลี้ยมันชอบกินพวกยอดอ่อนนะครับมันชอบมาทำให้ใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม นะ ก็มาบอก นะครับก็มาบอกคร่าวๆแล้วครับ เอาละครับผมวันนี้ก็ เข้าปัจจัยนะครับผมเดี๋ยวพามาดู อีกอย่างนะครับผมนอกจากถั่วฝักยาวแล้วก็ นี่ผมไม่ได้เพาะนะครับผมนะก็ซื้อมา ตามแถวบ้านที่เขาเพาะชำขายนะครับถาดละ60 บาทนะครับ นะถาดละ60 บาท ถูกอยู่นะครับผมตราสอนแดงนะครับพันธุ์มะเขือตราสอนแดง เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมวันนี้ที่ผมอัปโหลดนะครับคลิป นอกจากจะพามาดูแปลงถั่วแล้วครับผมแล้วก็บอกเกร็ดเล็กๆนะครับผมเพื่อไม่ให้มองข้ามนะครับผม วันนี้ผมก็ หลักๆนะครับผมพามาดูนะครับ ต้นเรื่องของคลิปนี้นะครับก็คือ มะเขือนะครับพันธุ์ตาสอนแดงนะครับผม นะพันธุ์ตาสอนแดง พันธุ์มะเขือที่ตามท้องตลาดเวลาเราเก็บลูกผลผลิตนะครับผม ที่ ใส่ถุงละ10 โลนะครับผมตามท้องตลาดนะครับ ที่เขาชอบนิยมกินกันนะครับผมนะ แล้วก็มาบอกว่า นะครับผม มาบอกว่า ครับวันนี้ก็มาบอกนะครับผมเข้าต้นเรื่องก็เรื่องเกี่ยวกับ นอกจากถั่วฝักยาวก็มะเขือมาบอกว่านะครับผม มะเขือนะครับผม ที่เราปลูกแรกเริ่มนะครับผมการปลูกนี่ก็สำคัญนะครับคล้ายๆกับ เหมือนกับต้นถั่วที่เราปลูกนะครับอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่า เราปลูกใครๆก็ปลูกได้นะครับผมแต่จะปลูกให้ มีประสิทธิภาพ หรือ ไม่ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตได้นะครับผมการปลูกนี่สำคัญเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกนะครับการปลูกของ ต้นมะเขือนะครับต้นมะเขือตราสอนแดงนะครับที่ท้องตลาดเขานิยมชอบรับประทานกันนะครับผมนะปลูกยังไง ให้มัน แบบ ออกผลผลิตดีมันเกี่ยวด้วยนะครับออกผลผลิตดีแล้วก็ แบบ เจริญเติบโตแล้วก็ไม่เป็นโรคอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็มีส่วนเกี่ยวกับการลงมือที่เราปลูกนะครับผมนะบางคนอาจจะได้ดูคลิปโน่นคลิปนี้ ที่เขาอัปโหลดไปนะครับผมในหลายๆช่องทุกหลายๆช่องของ YouTube นะครับผมที่เขาอัปโหลดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลและปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผม ก็ลงมือนะครับลงมือปลูกมะเขือนะครับผมนะ แล้วก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็ที่จะมาบอก เกร็ดเล็กๆนะครับห้ามมองข้ามนะครับ ถ้าปลูกยังไงมันก็ขึ้นหมดแล้วครับผมถ้าปลูกต้นมะเขือต้นถั่วเงี้ย ปลูกมันก็ขึ้นหมดแต่ปลูกยังไงมันไม่ให้มันเป็น ให้มันออกลูกดกให้มันมีประสิทธิภาพเจริญเติบโตได้เร็วนะครับอย่างต้นถั่วนี้ปลูกมันก็ปลูกไป มันก็ขึ้นบ้างนะครับถ้าใครปลูกหลุมลึกหน่อยก็มันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็มีส่วนนะครับผมแต่ ต้นมะเขือมันก็ต่างกันเดี๋ยวพามาดูหน้างานนะครับเดี๋ยวก็จะบอกว่าจะปลูกยังไงนะครับระยะห่างจากหลุม มากน้อยเพียงใดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูเบื้องหน้าครับครับวันนี้แดดจ้านะครับผม นะครับผมเดี๋ยว มาดูแปลงหลุมของ นะครับ นี่นะครับผมแปลงหลุมของมะเขือนะครับผม เราก็ไปซื้อพันธุ์ เป็นถาดมานะครับผมที่เขาขายเพราะ ชำขายนะครับผม อย่างในตราสอนแดงนะครับระยะห่างการปลูกจากแปลงนะครับผม เนี่ยจาก นู่นแล้วก็มานี่นะครับผม อย่างผมเนื้อที่แปลงนี้ มันก็ เล็กอยู่น้อยอยู่นะครับผมจะ ใช้ประมาณความห่างจากหลุมไปอีกหลุมนะครับประมาณ70เซน70เซนนะครับผม นะ ระยะห่าง ประมาณ70เซนนะครับผมแล้วก็ ความห่างของแปลงแล้วก็ไปอีกต้นที่จะปลูกไปก็ ประมาณ 1.20 เมตรนะครับผม ห่างหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาต้นมะเขือมันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ นะ เอาง่ายเจริญเติบโตขึ้นมามันจะ แตกกิ่งเหมือนกับต้นมะขามนะครับ นะ มาเราก็ต้องทำเผื่อๆไว้นะครับผมและมีทำเผื่อๆไว้มันก็ เป็นอีกอย่างในการที่เราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วมันจะ ไม่แย่งอาหารกันเวลามันเจริญเติบโตมานะครับผมถ้าปลูกทีๆชิดๆเกินไปแล้วเวลาใส่ปุ๋ยใส่แล้วมันจะแย่งอาหารกันนะครับผมแล้วก็ถอนหญ้าก็ลำบากนะครับผมถ้า ก็ปลูกห่างๆไว้ประมาณนี้ แต่ตามมาตรฐานนะครับผมเขาปลูกประมาณจากต้นนี้ไปอีกต้นนึงนะประมาณ1 เมตรนะครับผม เมตรหนึ่งเลยนะครับผม แต่ผมเนื้อที่น้อยนะครับผมก็ใช้ ลดลงมานิดนึงนะครับผมนะ เพื่อในการใส่ปุ๋ยนะครับผมแบบ ถ้าชิดมากเกินไปแล้วมันจะ ทำให้แย่งอาหารกันนะครับ นะถ้าปลูกขนาดนี้นะครับผม70 เซนอย่างผมเนี่ยเวลามันโตขึ้นมานะครับผม มันจะแตกกิ่งนะครับผม ถ้าปลูกชิดเกินไปนะครับผมให้สังเกตนะครับผม ถ้าปลูกชิดเกินไปมันจะ ใบมันจะสูงขึ้นข้างบนนะครับมันจะไม่แตกกิ่ง ออกข้างนะครับเพราะมันชิดมากนะครับผมนะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ เลือกปลูกห่างๆแบบ ประมาณ70 เซนนะครับผมนะเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ ในวันข้างหน้าเราต้องดูด้วยนะครับผมว่า ทำเผื่อๆไว้นะครับผมเวลา ต้นมะเขือเราโตขึ้นมานะครับผมนะ แล้วก็สำคัญที่ทางเดินด้วยนะครับผมตามร่องเนี้ย ระยะต้นนึงก็ไปอีกต้นนึงนะครับความห่างของร่องนะครับผมเนาะประมาณ1.20 เมตรนะครับผม เพื่อให้เราเวลาโตขึ้นมาเราจะได้เดินเก็บผลผลิตง่ายๆนะครับผมนะ แถวนี้ผม ปลูกไปประมาณ14 ต้นนะครับผม นะ เนื้อแปลงนี้ก็ประมาณ1 งานนะครับผม นะจำกัดนอกนั้นก็ เป็นถั่วที่ผมปลูกนะครับประมาณ1 ไร่นะครับผม ปลูกเยอะหน่อยนะครับผมนะ เป็นชุดเป็นชุดชุดนั้น15วันนะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะครับผมประมาณ ได้3วัน4วันกับวันนี้นะครับเริ่ม นี่นะครับผมเริ่มงอกแล้วนะครับผม ถั่วระยะเวลาการปลูกมันก็ตั้งแต่เริ่มปลูกก็ประมาณ3วันนะครับวันที่4เราก็จะเห็นหัวมันโดดๆมาอย่างนี้นะครับเริ่ม ออกเห็น ใบแล้วนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็มาบอก เกร็ดเล็กๆนะครับที่คนอาจจะมองข้ามในการลงมือปลูกต้นมะเขือหรือว่าลงมือปลูกต้นถั่วเงี้ยผมก็ได้อธิบายไปแต่ละคลิปนะครับการปลูก ต้นถั่วนะครับปลูกยังไงให้ งอกเงยออกทุกต้นนะครับผมก็ได้อธิบายไปอีกคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็มาบอกวิธีการปลูก ต้นมะเขือนะครับซึ่งมันต่างกันนะครับผมนะต้นมะเขือที่เขาเพาะมาเราซื้อเป็นถาดมานะครับผมเอามาปลูกระยะห่างของหลุมอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมเผื่อไว้การเจริญเติบโตวันในวันข้างหน้านะครับผมนะเวลาการเก็บผลผลิตนะครับผมมันจะได้สะดวกนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผม เรื่องพันธุ์ของต้นมะเขือก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็มีส่วนที่เราจะ ได้เก็บผลผลิตมากน้อยเพียงใดนะครับแต่ละพันธุ์นี้มันมีสายพันธุ์ในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม นานๆอัปโหลดทีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องคนไม่เอาถ่านด้วยนะครับผมนะ เดินมาถึง ระยะ3ปีนะครับผมที่ทำคลิปมานะครับผมก็สรรหาแนวทางความรู้นะครับผม นะซึ่งที่คนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้ก็เข้ามาดูคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ